อันนี้คือสาบของเสื้อลูกไม้นะคะ เราจะไม่มีการเย็บนะคะ อันนี้ค่ะพับเข้าไปแล้ว พี่หงจะใช้กาวเยื่อไผ่ ขนาดหนึ่งเซนเนี่ยค่ะ รีดติดไปแล้วค่ะ ตรงนี้ติดไปแล้ว อันนี้คือด้านใน อันนี้คือด้านนอก ไม่มีรอยเย็บนะคะ โดยที่ อันนี้จะรีดให้ดูอีกด้านหนึ่ง เราต้องรีดแนวสาบมาก่อนนะคะ ผ้าเขาเนี่ยจะมีบางส่วนที่เป็นลายอย่างเงี้ยก็จะหนาจะแข็งใช่ไหมคะ บางส่วนที่ไม่มีลายจะเป็นบุหงาล้วนๆก็จะนิ่ม รีดให้เขาเป็นรอยไปก่อนค่ะ ตรงที่เขาหนาๆเนี่ยเราก็จะต้องทับ ให้เขาหักนะคะ พอเรารีดอย่างนี้แล้วเนี่ย ตรงนี้เขายังเปิดอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าปล่อยไปนานๆ ตรงนี้เขาก็จะคลายตัวออกมา ดังนั้นเราจะใช้กาวเยื่อไผ่ เราจะไม่ใช้วิธีเย็บนะคะ เพราะถ้าเย็บเนี่ยมันจะเห็น เห็นได้ เห็นเส้นได้ อันนี้ใช้กาวเยื่อไผ่หนึ่งเซนพอนะคะ เพราะว่า รีดบุหงา เช็คความยาวเนี่ยค่ะ ความยาวที่เราต้องการจะรีด ตัดออกไป ใช้แค่ที่เราต้องการพอค่ะ แล้วก็ค่อยๆวาง วางกาวเนี่ยค่ะ เข้าไป วางตรงแนวขอบริมไม่ต้องวางไปถึงข้างในนะคะ วางแนวขอบริมตรงนี้ สาบเขาอยู่ตรงนี้ ต้องนิ่งๆหน่อยนะคะ เพราะว่า ผ้าเขาจะ จะบังคับยากอะค่ะ คือเขาเบา เนื้อเขาเบา โดนนิดนึงก็จะไปละ ตามมือเรามา จับให้ได้ตำแหน่งที่เราต้องการก่อนแล้วค่อยวางเตานะคะ แล้วก็ดูว่าอย่าให้เขาตึงนะคะ ตบตบผ้า ดูให้แน่ใจนะคะว่าก็ตรงแล้ว พี่หงไม่แน่ใจว่าอันนี้คือเส้นอะไร เส้น เส้นได้ เดี๋ยวปิดแล้วเอาแกะไม่ได้ก็ต้อง ตัดออกซะ อันนี้คือได้เน่าที่พี่หงทำรอยไว้ก็ต้องดึงออกซะไม่งั้นเดี๋ยวติด เพราะเดี๋ยวเราวางเตาแล้วเรา จะขยับไม่ได้แล้วนะคะ กาวอันนี้เขาจะมีเนื้อกาวสองฝั่ง ทั้งข้างนอก เรียกว่ากาวสองหน้าค่ะ เขาจะมีเนื้อกาวสองฝั่งดังนั้นเขาก็จะทำให้ผ้าสองแผ่นเนี่ยติดกันนะคะ ใช้ ผ้าเนื้อบางผ้าซับในก็ได้ค่ะ วาง ทีหนึ่งก่อน วางเพื่อไม่ให้กาวเนี่ย เขาจะทะลุใช่ไหมคะ ผ้าเขาบาง ไม่ให้กาวเนี่ยติดหน้าเตาขึ้นมา เดี๋ยวเตาจะหนืดนะคะ แช่เตาได้เลยค่ะ ให้กาวละลาย ถ้าใช้เตาไอ้น้ำเนี่ยจะรีดสะดวก คือเนื้อกาวก็จะละลายง่าย แต่ถ้าเป็นเตาหน้าเหล็กเนี่ย จะใช้เวลานานมาก กาวแม่เหล็ก กาวหน้าเหล็กธรรมดาเนี่ยพี่หงกลัวว่าจะรีดไม่ละลายนะ ต้องให้เวลาที่กาวเขาละลายแล้วเขาจะได้เชื่อมผ้าสองแผ่นให้ติดกัน นะคะ เดี๋ยวเราก็มารีดตรงนี้ ตรงนี้ติดละ แกะไม่ออกละ คือขึ้นอยู่กับเนื้อผ้าด้วยนะคะ อันนี้ผ้าเป็นผ้าบุหงาเนื้อบาง พี่หงก็เลยใช้แค่ขนาดเซนเดียวพอ แต่ถ้าเป็นเนื้อผ้าฝ้ายเนี่ย พี่หงจะใช้สองเซนนะคะ ขึ้นอยู่กับความหนาของผ้า ว่าจะรับน้ำหนักได้ขนาดไหนนะคะ ถ้าเป็นผ้าชีฟองเนื้อบางๆโป่งๆเนี่ยใช้หนึ่งเซน แต่ถ้าเป็นเนื้อแน่นอย่างผ้าฝ้ายผ้าลินินเงี้ยก็ใช้สองเซนค่ะ หรือผ้าไหมเงี้ยก็ใช้สองเซนค่ะ แล้วก็รีดรีดให้ทั่วนะคะ